สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีลูกค้านะครับ มาซื้อ เอ่อถึงหน้าร้านเลยครับ เป็นหางรถไถนาเดินตามนะครับบิ๊กจิ๋วนะครับบิ๊กจิ๋วแปดแปดนะครับ พร้อมเครื่องแมกนัมนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้าพัดนะครับนี่ครับ ซื้อทั้งหางนะครับ ทั้งเครื่องครับครบชุดเลยครับผม นี่ครับ นี่ร้านเรานะครับ กงจักรการเกษตรนะครับ ขายดีมากครับผม นี่หางบิ๊กจิ๋วนะครับ บิ๊กจิ๋วแปดแปด สินค้าโรงงานมาตรฐานนะครับ
ไม่จอดมีอะไรก็ว่าที่ไปจอดแค่นี้เองเนี่ย
นี่ครับ เกียร์นะครับ สองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับ รวมทั้งหมดเป็นสามเกียร์ นี่ครับ เป็นเครื่องนะครับแมกนัม ร้อยยี่สิบห้าพัดนะครับ นี่ลูกค้าเรานะครับ ซื้อนะถึงหน้าร้านนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เรา รอฟัง ตอนลองเครื่องกันต่อนะครับ